สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับเอ๋มาค่ะกับช่องอีสานเซฟเฟอร์ Chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาขอบคุณ ยอดผู้ติดตาม ยี่สิบ กว่าคนนะคะ ประมาณ ยี่สิบหก คนค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่กดติดตามให้ค่ะพี่น้องค่ะ กดติดตามกดกระดิ่ง เราแบบ ดีใจค่ะพี่น้องที่มีคนติดตาม ที่มีคนแบบ เขามากดติดตามนะคะก็ดีใจกับขอขอบคุณพี่น้อง สู่คู่สู่คนเนาะค่ะที่ติดตามที่มาเป็น เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะ จังใดกะอย่าป่าอย่าปล่อยเด้อสองหน่อยๆสี่พี่น้องกะ อดซาเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ ท่านได้ยอดติดตามไปหลาย สิพาพี่น้องออกนอกสถานที่แล้วค่ะเนาะตอนนี้มันออกไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้องมันอยู่ในช่วงโควิดค่ะพี่น้องค่ะแบบ หยุด ไอ้อย่างเกาะเพื่อว่าจังไดเกาะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติบ่กับบ่ได้ไปใดค่ะ มื้อนี้มานำเสนอเมนู นี่ค่ะ ยำวุ้นเส้นยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมาแซ่บนำกัน พร้อมแล้วกะ จัดเลยเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค่ะพี่น้อง กด Subscribe ด้วยนะคะ อืม ผักสลัดค่ะ อยู่กรุงเทพก็หาผักอีสานมากินยากๆพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ๋า กินยำร้านนี่บ่ผิดหวังจักเทื่อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปรีวิวร้านเพิ่นนะจ๊ะ ห้าสิบบาทได้หลายพร้อมเนี่ย ขอบคุณแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องอีสานแซ่บเฟอร์ Channel ด้วยค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจนะจ้า เห็นยอดผู้ติดตามขึ้นคนหนึ่ง ว่ามันถือรางวัลลอตเตอรี่คอยดีใจหลายว่ามันถือรางวัลที่หนึ่ง ดีใจครับ เมื่อวานพี่น้องเอ้ย ฝนกรุงเทพก็มันตกแห้งคักแห้งแน่ ช่องนี้ก็เตรียม พากินพาเที่ยวหรอกค่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอก พากินแน่พาเที่ยวแน่แต่นี่มันไปเที่ยวไสบ่ได้เนาะ เขาเจ้าห้าม ตลาดสาลีกับ มีอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยกล้าแบบไปถ่ายของเขาเจ้าปานใดย้านเพิ่นแบบเพิ่นว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปรีวิวตลาด อยู่ในซอยซอยบ้านซอยหม้องซอยหม้องหอพักนี่ล่ะ แต่มื้อนี้ว่าที่แรกว่าสิพาไปรีวิว เพิ่นบ่มาขายเพิ่นหยุด พี่น้องก็คอยติดตามไปเรื่อยเด้อค่ะ มีสิมีหยังมาให้เบิ่งหลายๆอย่าง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวของทุกคนนะคะ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ยำกับผักสลัดนี่เข้ากันครับ สดน้ำก่อน โล่งคอ เลิกแต่แม่นแต่ง คันบ่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกับขึ้นฮอดอ้อมหอมอ้อมหอมนี่ขึ้นฮอดพี่น้อง ฮอด เอฟ ซี การ เอฟ ซี คิดถึง แต่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดงานก็สิพอมีเวลาอยู่ เดี๋ยวคันช่วงคันร้านเปิดเต็มที่แล้วก็ โดนๆก็สิได้ไปเฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้ได้หยุดงานอยู่ ย้อนโควิดโคแตกนี่ล่ะ จั่งบ่ได้เฮ็ดงาน ถ้าร้านเปิดเต็มที่แล้วก็ สิได้เฮ็ดคลิปให้น้องเบิ่งเฉพาะวันหยุด มื้อใดคันได้เข้าเช้าเลิกเร็วก็สิได้มีเวลาเฮ็ดอยู่ แต่คันเข้าสายเลิก สามทุ่มสี่ทุ่มก็บ่มีเวลานะคะ อย่าว่ากันเด้อใส่มือแหน่ใส่ช้อนแหน่ พี่น้องมีความคิดเห็นหยังก็แสดงมาได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เราสิได้ปรับปรุง ทักเข้ามาโลดครับเข้ามาใน อยู่ใต้คลิปมันสิมีแบบว่าแสดงความคิดเห็น เบิ่งแล้วก็ ทักมาโลดมาคุยกัน อันนั้นก็เป็นแบบกำลังใจอย่างหนึ่งเด้ก็ดีใจครับพี่น้องครับพี่น้อง แสดงความคิดเห็นมาหา อืม ขอโทษครับ หยุดงานก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ห้อง ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง ที่กดติดตามที่รับชม ช่องอีสานแซ่บเวอร์ Channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่อง อีสานแซ่บเวอร์ Channel ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ